ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่นะครับช่อง MYSKYWORLD และนี่นะฮะเราจะมาสาธิตวิธีการทำชะลอมสังฆทานนะครับ นี่เลยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นชะลอมนะฮะเป็นชะลอมทั่วไปเลยครับ อันนี้จะใส่ของใส่ผลไม้ใส่อาหารก็ได้ แล้วก็นำไปถวายพระก็ได้นะครับ เราก็อยากจะทำให้มันมีอะไรมากขึ้นก็โดยการที่เราจะมา ตกแต่งชะลอมนะครับ นอกจากเราจะบรรจุสิ่งที่เราจะถวายพระไปแล้ว เราก็จะมาตกแต่งชะลอมของเราเนี่ยให้ดูน่าสนใจและก็ดูสวยงามมากขึ้นด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำชะลอมเป็นแบบ ดอกไม้แห้งนะฮะชะลอมวันนี้จะเป็นชะลอมดอกไม้แห้ง วันนี้สิ่งที่จะต้องใช้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือจะมีนี่เลยฮะ เป็นกระดาษสีทองนะฮะเป็นกระดาษสีทองนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ตัดไซส์ประมาณนี้เลยนะฮะตัดไซส์ประมาณนี้เลย 6-7 เซนนะฮะประมาณ 6-7 เซนแล้วก็ความกว้างก็ประมาณ 5 เซนติเมตรนั่นเองนะครับทรงประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่สองก็คือจะเป็นกระดาษสานะฮะวันนี้กระดาษสาก็จะเป็นกระดาษสาสีขาวๆแบบนี้ฮะเป็นบางๆนะฮะเป็นบางๆเป็นบางๆเห็นไหม ปะ ต่อไปก็จะเป็นขั้ว อันนี้จะเป็นขั้วดอกกุหลาบปลอมนะครับเป็นขั้วปลอมเป็นขั้วพลาสติกนั่นเองนะที่มีขายตามท้องตลาดเลยนั่นเองนะครับจะมีถ้าใครหาได้นะก็จะเป็นแนะนำเป็นตัวนี้นะฮะเป็นตัวเกสรปลอมแบบนี้นะฮะเกสรปลอมขาวๆแบบนี้นะฮะ จะมีในส่วนของ กลีบดอกรักปลอมนะฮะกลีบดอกรักปลอมนะฮะในกรณีที่เราจะทำแบบแห้งนะฮะ กลีบดอกรักปลอมแบบนี้นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีด้ายนะฮะด้ายแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกิมมิคสำคัญมากเลยนะฮะอันนี้สกายเพิ่มเข้ามานะฮะอันนี้จะเป็นจริงๆอย่างที่ทุกคนเห็นรูปทรงครับมันคือต่างหู มันคือต่างหูดีๆนี่เองแต่ทีเนี้ยเราจะเอามา adapt โดยการทำเป็นแบบ หนึ่งในองค์ประกอบของดอกไม้ที่เราจะติดบนบริเวณชะลอมตรงนี้ฮะให้มันดูมีอะไรมากขึ้นไม่ให้มันดูมีความเป็น กระดาษมากเกินไปให้มันมีความเป็นเงินมีความเป็นเครื่องเงินอะไรอย่างนี้ด้วยนั่นเองนะครับอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือนี่เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นฟองน้ำทั่วไปเลยฮะถามว่าจะเอามาทำอะไรนะฮะด้วยความที่มันเป็น แห้ง แบบแห้งนะฮะเราก็เลยจะ ใช้เป็นทุกอย่างแห้งหมดเลยนะฮะไม่ได้ใช้เป็นของสดเลยดังนั้นเนี่ยตัวนี้เราจะมาทำเป็นแกนที่เราไว้ทำเป็นดอกข่าฮะ ทำไว้เป็นดอกข่าเพราะว่า ถ้าเกิดเป็นร้อยมาลัยสดปกตินะฮะเราก็จะใช้เป็นก้านอย่างเช่นก้าน หน้าวัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบแห้งเนี่ยเราจะแนะนำเป็นตัวแบบนี้มากกว่าเนื่องจากเวลามันเปียกน้ำเนี่ยมันก็จะไม่เปียกนั่นเองนะครับ โอเคแนะนำอุปกรณ์ไปพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเราจะมาตัดตัวนี้เลยฮะ ขนาดจริงๆแล้วเนี่ยเน้นเป็นขนาดทรงกระบอกฐานสี่เหลี่ยมนะฮะทรงกระบอกฐานสี่เหลี่ยมนะฮะไม่ต้องเป็น แท่งมากก็ได้นะประมาณนี้เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับประมาณ1ข้อนิ้ว นี่ เดี๋ยววัดให้ดูก็ได้นะเผื่อใครอยากทำตามแล้วอยากรู้ขนาดแบบที่แน่ชัดอันนี้ก็จะประมาณ ขนาดก็ประมาณ2เซนติเมตรนะฮะทรงประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของกระดาษสากันบ้างนะฮะกระดาษสาด้วยความที่เราตัดมาแบบนี้ไว้แล้วใช่ไหมฮะเราก็เอามาซ้อนกัน หลายๆทบเลยครับเพราะว่าเราจะต้องตัดทีเดียวนะมาซ้อนๆกันอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็พับครึ่งแบบนี้พับครึ่งอย่างนี้ พับครึ่งแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ จะตัดนะฮะตัดเป็นถาดข้างล่างนี้ก่อน ชึบ ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมทีนี้เราจะเริ่มตัวกลีบแล้วนะฮะใช้ตัวหัวแม่โป้งเราเนี่ยฮะจับไปประมาณนี้ให้เล็บมันโผล่มาประมาณนี้แล้วก็ตัดเป็นกลีบ แบบโค้งๆไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเหมือนกลีบดอกเนี่ยฮะ เนี่ยฮะโค้งไปประมาณนี้ เราก็จะได้ครึ่งแบบนี้มา เราก็จะได้ครึ่งแบบนี้มาแล้วทีเนี้ยพอเราคลี่ออกมันก็จะเป็นตัวกลีบแบบนี้แล้วฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่เห็นไหม เห็นปะ จริงๆทรงอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยสวยมากจริงๆมันต้องมีความแบบผอมสลิมกว่านี้นะฮะแต่เราก็เอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับ มาขั้นตอนประกอบเลยนะครับอันนี้สกายก็จะเริ่มจากการใช้ด้ายฮะด้ายก็คือจะเป็นด้ายเส้นเล็กแบบนี้เลยนะครับเมื่อกี้เห็นดู2เนาะ นี่นะฮะเข็มอันนี้จะใช้เป็นเข็มเล็กนะฮะ เมื่อกี้เราตัดตัวนี้ไว้แล้วใช่ไหมฮะเราจะใช้ตัวนี้เป็นก้านนะฮะเราใช้ตัวนี้เป็นก้านนะครับเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เรา เจาะเข้าไปตรงกลางก่อนฮะเจาะตรงไหนก็ได้ฮะ พอเจาะไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราก็เริ่มเอาตัวใบเนี่ยฮะมาประกบการประกบก็คือประกบง่ายๆเลยฮะ ประกบให้ฐานดอกกับ แกนตัวฟองน้ำเนี่ยฮะมันอยู่เท่ากันนะ แล้วก็บีบมันนิดนึง นะครับแล้วก็จิ้มเข็ม ให้มันผ่าน layer ของกระดาษสาผ่านไปยังฟองน้ำแล้วก็ทะลุผ่านไปยังกระดาษสาอีกฝั่งหนึ่งฮะแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะฮะแล้วก็หมุน หมุนแบบเบาๆนะฮะเราก็เอาเกสรนี้นะฮะประมาณนี้พอนะฮะ จิ้มเข้าไปตรงนี้นะ จิ้มเข้าไปอย่างนี้ แล้วอาจจะเอาด้ายพันนิดนึง นะฮะ ได้ประมาณนี้นะฮะ ได้แบบนี้เห็นไหม แล้วก็กลีบต่อไปนะฮะประกบด้านตรงข้ามเลยฮะ ระดับก็คือเหมือนเดิมนะฮะ รอบนี้ก็เหมือนเดิมฮะหมุน หมุนหมุน หมุนประมาณนี้ฮะพอหมุนเสร็จแล้วให้เราจัดกลีบด้านบนนิดหนึ่งนะฮะให้มันเรียง กระเปาะสวยๆนะฮะ แล้วก็กลีบต่อไปเลยนะฮะ กลีบต่อไปก็อาจจะเมื่อกี้เราหน้าหลังแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะซ้ายขวาเห็นไหมฮะ อันนี้ด้านหน้านี้ด้านหลังกลีบต่อไปก็ มาด้านข้างเนี่ยฮะ เรียง layer ไปนะฮะแล้วก็ หมุนนะฮะ อย่าลืมจัดกระเป๋าด้วยนะฮะ เมื่อกี้ใช้3กลีบเนาะแล้วก็ใช้ด้านตรงข้ามเหมือนเดิมฮะ ประมาณนี้ ใช้4กลีบแล้วนะ อีกสักกลีบหนึ่ง พอจัดแล้วก็เราก็ดึงๆนะฮะ ทีเนี้ยด้วยความที่เราหมุนเยอะแล้วให้เราจิ้มย้ำเข้าไปในดอกอะฮะจิ้มเข้าย้ำเข้าไปในปมเพื่อเป็นการล็อกให้มันติดนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เห็นปะ เริ่มเป็นดอกมาแล้วเห็นปะ ฮะขั้นตอนต่อไปแล้วก็กลีบต่อฮะเมื่อกี้5กลีบใช่ไหมอันนี้เป็นกลีบที่6นะฮะ ระยะก็ให้มันต่ำๆลงมานะฮะ ประมาณ6กลีบเนี่ยกำลังสวยแล้วฮะ6กลีบกำลังสวยแล้ว ทีเนี้ยเราก็ นะฮะแล้วก็ล็อกนะฮะ เราก็ได้แบบนี้มาแล้วใช่ไหมในไลฟ์แรกเนี่ยดอกแบบนี้เนาะดอกข่าแบบนี้เราได้ดอกแบบนี้มาเนาะเราก็จะตัดอย่างนี้ชึบตัดปลายต่อไปเราก็จะมาทำเป็นกลีบทองโดยใช้กระดาษทองนะฮะ เราก็จะ ตัดให้มันมีขนาด ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ หลังจากนั้นให้เราพับ แบบนี้ฮะ พับอย่างนี้เนาะแล้วก็พับ แบบรูปบ้านนะฮะ แบบนี้อีก เห็นไหมพอเห็นเนาะแบบนี้แล้วก็พับอีกด้านหนึ่ง เนี่ยพับแบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ได้แบบนี้ เนี่ย จากนั้นเราก็ตัดปลายนิดหนึ่งฮะตัดเป็นแบบนี้ ชึบนะฮะแบบนี้ เอาด้านนี้ลงนะฮะเอาด้านที่เราพับเนี่ยลงอย่างนี้ แล้วเราก็ ใช้ปืนกาวนะฮะ อันนี้ต้องใช้ปืนกาวเพราะว่าด้วยความที่มันแบบ มีความ แห้งอะเนาะเราก็ต้องทีนี้เราก็จะเอามาประกบแบบนี้ติดเข้าไปนะฮะ ติดเข้าไปแล้วก็ใช้นิ้วกดบริเวณหัวดอก ที่เราอันนี้ให้นะ อ้าวสวัสดีไออี <laughs> ขอบคุณมากอาอี ฝนตกไหมที่นั่น เราได้แบบนี้แล้วเนาะต่อไปเราก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมฮะแต่เป็นฝั่งตรงข้าม ตรงข้ามแล้วก็ด้านข้างด้านข้างสี่ทิศก่อนนะฮะ กาวร้อนปืนกาวนั่นแหละ ตอนติดปืนกาวเนี่ยพยายามติดให้มันทับรอยพับของกลีบทองด้วยนะเพราะว่า มันจะได้อยู่เนาะ กลีบมันจะได้ไม่ปริออกนะฮะเราก็ติดตรงด้านข้าง ติดให้มันตรงข้ามอย่างเงี้ยฮะ ได้สองข้างแล้วก็จะติดอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิม เห็นปะมันก็จะเป็นสี่ทิศแบบนี้ นะ เหมือนเดิม แล้วทีเนี้ย ให้แปะ เข้าไปนะฮะ แปะเข้าไป แบบนี้แปะตรงแบนๆเลย แล้วก็งุ้มกลีบด้านล่างขึ้นมานิดนึงปะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ คือตรงด้านบนอะแปะไปเลยแบนๆแต่ตรงปลายเนี่ยบีบนิดนึงเห็นไหม เป็นแบบนี้นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะเราก็ติดด้านระหว่าง2อันที่เราติดไปนะฮะแล้วก็ดูองศาให้มันเท่ากับอันบนนะฮะดูองศามันเท่ากับบนแล้วก็กดหัวมันเอาไว้แล้วก็บีบด้านล่าง บีบกลีบด้านล่างนี้ฮะกดตรงหัวแล้วก็บีบอันนี้ฮะมันก็จะมีความเป็นแบบเห็นไหมฮะเหลี่ยมๆเห็นไหมพอเห็นเนาะ ตอนนี้เรากำลังทำยอดนี้อยู่นะฮะแล้วแน่นอนว่ามันต้องมาจากเส้นด้านล่างดังนั้นเราต้องไปทำด้านล่างเสร็จก่อนแล้วเราก็ค่อยร้อยอันข้างบนขึ้นมาเป็นเส้นนี้เส้นเดียวนะฮะเราเริ่มจากฐาน3อันด้านล่างนะฮะขา3อันด้านล่างนะฮะ แล้วก็จะมา แบบนี้ จับให้มันเท่ากันฮะองศาต้องให้มันเท่ากันแบบนี้นะฮะ ดูให้มันเท่ากันนะ นะฮะประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือฐานขาด้านล่างนะฮะร้อยได้มาอีกเส้นนะฮะให้ความยาวมันยาวกว่า เท่านี้แล้วก็เผื่อด้านบนด้วยนะฮะเป็นประมาณนี้นะครับให้เรา ต่อฮะวิธีต่อก็คือต่อง่ายๆเลยนะฮะ วิธีต่อก็คือต่อง่ายๆเลยก็คือ ห้อยผ้าตัวนี้มานะแล้วก็ จับปมสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็มัดตายหลายๆรอบเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ตัดเส้นนี้ออกนะฮะ ก่อนจะตัดเพื่อความชัวร์เราก็อาจจะจิ้มกาวร้อนไปตรงปมนิดนึงเพื่อให้เขาแบบ อยู่อะเนาะ ได้ละ อันนี้คือขานะฮะ ให้ระยะมันประมาณนี้กำลังดีเนี่ยระยะห่างมันประมาณเนี้ยประมาณ9เซนกำลังดีนะฮะประมาณ9เซน กำลังดี กลีบเนี่ยฮะกลีบดอกรักปลอม นะ อันนี้ที่ตัดออกกลีบหนึ่งเพราะว่าพอมัน ทั้ง5กลีบแล้วอ่ะ มันมีความ แบบกระเดิกอ่ะมีความแบบ ปลิ้นออกมาแล้วมันไม่สวยอ่ะอันนี้4กลีบมันก็จะพอดีเวลาเราใส่ตัวดอกอันนี้ไปฮะ ตัวกลีบอันนี้แท้ กลีบปลอมอันนี้ไปฮะ เหลือข้างบนไว้หน่อยเนาะตอนนี้เราก็จะได้3หางแบบนี้แล้วนะฮะ แล้วก็ดูไปด้วยนี่ฮะอันนี้คือเสร็จแล้ว อันนี้คือชั้น1ชั้น2แล้วก็จะมีอีกชั้น1นะครับเป็นขาเดียวนะ ประมาณนี้ นะฮะ เห็นไหม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วเนาะ แต่ทีเนี้ยมันต้องมีอีกสักหางหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็จะได้เป็นเส้นเดี่ยวแบบนี้มาแล้วนะฮะหลังจากนั้นเราก็เหมือนเดิมฮะ เราจะต้องมี ด้านบนแบบนี้นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ แพทเทิร์นเดิมก็คือดอก เปลือกดอกรักนะฮะ กลีบดอกรักปลอมแล้วก็กลีบดอกกุหลาบปลอมนะฮะใส่เข้าไป ด้วยความที่มันเป็นเส้นบนสุดเนาะก็อาจจะต้องดูกิมมิคว่าอาจจะเพิ่มความโดดเด่นให้มันโดยที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็ต้องเอามาเทียบกับชะลอมของเราตลอดนะฮะว่าองศามันได้หรือยังอะไรเงี้ย ถ้าประมาณนี้เป็นยังไง ต่อไปนะฮะเราก็จะมาทำในส่วนของตัวดอกนะฮะเป็นดอกตูม ดอกตูมที่จะอยู่ด้านบนนะฮะเป็นหัวขั้วฮะประมาณนี้ ติดประมาณตรงนี้นะฮะแล้วก็ มีอันนี้ลงมานั่นเองนะฮะ อันนี้เราต้องร้อยด้ายาวๆเลยนะฮะอันดับแรกอุปกรณ์ที่จะต้องมีเนาะอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นกระดาษสาเวอร์ชั่นหนานะฮะอันนี้ใช้เป็นกระดาษสาเวอร์ชันหนาหรือจะใช้ใบตองซ้อนกันหลายๆ layer ก็ได้นะครับอันนี้ซ้อนกันหลายๆหนามันก็จะมีความแบบ ดู เหนียวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไม่แข็งเกินไปเพราะเราต้องเอาเข็มปักเข้าไปนะฮะแล้วก็เป็นกระดาษสาสีเหมือนเดิมนะฮะอันนี้จะเป็นชนิดหนาตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะฮะสีชมพูเข้มแล้วก็จะมี เป็น ชนิดแบบคล้ายๆกับเนี่ยฮะคล้ายๆกับดอกนี้เลยแต่จะเป็นกระดาษสาบางตัวนี้จะมีความเป็นเหลือบสีชมพูโอรสหน่อยๆนะครับ ร้อยด้ายาวๆไว้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องแบบ เย็บให้ทั่ว อันนี้เราก็เริ่มจากการ ซ่อนปมนะฮะไว้แผ่นกลางอย่างนี้จิ้มเข้าไป อย่างนี้ฮะเห็นไหม แล้วปมมันก็จะอยู่ตรงข้างในนะฮะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มเลยนะฮะ โดยการใช้กระดาษสีอ่อนนะเราจะเป็นไล่เป็นสีอ่อนแล้วก็เข้ามาข้างในเป็นเข้มนั่นเองนะฮะ ทีนี้วิธีการพับเนาะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมให้เราพับแบบนี้ฮะ เห็นไหม ทำยังไงจะเห็น ให้เราพับแบบนี้ เนี่ย เข้ามา แล้วก็เข้ามานะครับ ให้มันพอ ประมาณนี้ เห็นปะ ให้มันประมาณนี้คนอยู่ประมาณเซนหนึ่งคนอยู่ประมาณเซนหนึ่งเห็นไหม ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะดู ไม่ค่อยละเอียดอะ เราก็ทาบลงไปตรงนี้เลยนะฮะทาบลงไปเลย ทาบไป แล้วเราก็ใช้เข็มเนี่ยนะฮะ จิ้มเข้าไป จิ้มขึ้นจิ้มลงนะฮะ ให้ทบมันอยู่ ให้ได้อะฮะ มันทับทบแบบนี้เห็นปะ เห็นไหม แล้วก็ทำแบบนี้ฮะรอบเลยนะฮะ นะฮะประมาณนี้เห็นไหมพอเห็นเนาะ นี่เห็นไหมฮะ ข้อสำคัญคือเราต้องทำให้ตรงนี้ฮะ ด้านบนเนี่ยมันเรียงเท่ากัน เพื่อความสวยงามเนาะ ด้านล่างอะฮะ ไม่เท่ากันไม่เป็นไรเรา เพราะว่า layer ด้านล่างมันก็จะ ทบๆกันมานะฮะ เห็นไหมฮะ มันเริ่มเป็นดอกแล้วเนาะ วิอันเนี้ยในภาพจริงๆคือสวยมากเลยนะ ในของจริงคือสวยมากเลยอะ มันมีความแบบกลีบอ่อนๆ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะ วง3วงนะฮะ ทำไงจะมองเห็น ปะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้นะฮะ สีเข้มเลยนะฮะ สีเข้มเลย โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ ติดดอกชมพูด้านตรงกลางแล้วนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เห็นไหม ก็จะเกลี่ยเกลี่ยนิดนึงครับ เกลี่ยให้ดอกมันบานๆเนาะ แบบดอกแรกแย้มอะไรอย่างเงี้ยฮะ พอเมื่อกี้ พอมันหนาใช่ไหม เราต้องใช้แรงในการกดมันอะ ดังนั้นเราต้องดึงขึ้นมาให้ดอกมันมีความแบบว่า layer ขึ้นมานะฮะ ประมาณนี้ ทีนี้ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น เกสรละ เกสรของเราก็จะประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้เราก็จะเอาปืนกาวนะฮะ ติดไปตรงกลางเลย ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็จะใช้ตัวเกสรเนี่ยขาวๆแบบนี้ฮะ ติดแซมเข้าไป นี่ฮะ ตอนนี้ก็ ติดเกสรไปแล้วนะฮะ ได้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูซูมๆใกล้ๆนะฮะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วตรงกลางเราก็จะใช้ตัวต่างหูเนี่ยฮะ มาติดตรงนี้เห็นปะ มันจะมีความแบบ ไม่ได้เป็นดอกกระดาษไปทั้งหมด แต่ก็มีความเป็น เงินเงินอะไรเห็นไหม อุ้ยสวย มีความแบบ แต่ทีเนี้ย คือพยายามจะดันให้ดอกอะ ดอกอันเนี้ยมันกดลงไปข้างล่างแต่แบบ มันได้แค่เนี้ยเนาะ มันก็จะเห็น กาวหน่อยๆ ไม่เป็นไรถือว่าแบบ กิมมิกอะเนาะ กุบกิบไป ตอนนี้ก็คือใช้แรงกดอยู่นะ หลวยมาก หลวยมาก เห็นไหม มันจะได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคทุกคนไลฟ์นี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย